กระบวนการก็เริ่ม backfill ก็มีเริ่มเอาทรายลงนะแต่ว่าก็ เผอิญทาง เข้าไปตรวจก็พบมีโพรงนิดหน่อยก็เดี๋ยวฉีดคอนกรีตเข้าไปเพิ่มก่อน ตอนนี้ก็หยุดการถมทรายนิดนึงแล้วก็เอาคอนกรีตปั๊มลงไปในรูนี้ก่อน นะก็ไปตามกระบวนการแล้วเดี๋ยวคงมาถมทรายต่อ แล้วก็ทำ shotcrete หรือว่าทำคอนกรีต บริเวณใต้ สถานีเพื่อให้เสริมความแข็งแรงก็ทำไปได้เยอะพอสมควรนะทั้งสองฝั่งนะตรงกลางด้วย สถานการณ์ก็ค่อยไปแล้วก็มีการทำ mark จุดแนว center line ของอุโมงค์ไว้ นะมีคนลงไปเพื่อ จะได้เป็นแนวในการถมทรายนะ รถทรายก็มารอกันเยอะละ กี่คันนะวันนี้100 คันนะไหมเนี่ย
ยังไม่ถึงครับอาจารย์สั่งเบรกก็อยู่ครับให้จอดรออยู่รอบๆนอก
ยังไม่ถึง เบรกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเขาขออนุญาตเอาปูนลงไปในรูนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ เผื่อจะได้ fill มันน่าจะมีช่องว่างอยู่นิดหน่อยจากไอตัวชาร์ปที่มันล้มไป ก็เดี๋ยวเติมคอนกรีตไปในรูนี้ก่อนนิดนึง ครับตามกระบวนการนะเขามีผู้เชี่ยวชาญ คอยดูแลอยู่นะเราก็เป็นผู้สังเกตการอยู่ด้านนอกด้านในก็เป็นการเทยิง shotcrete ใต้นี้ยิงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยิงแล้วครับอาจารย์
ยิงแล้ว
ยิงแล้ว
แล้วก็ยิงอยู่นี่เป็นคอนกรีตสเปรย์นะมีไฟเบอร์ด้วยใช่ไหมเนี่ย
มีไฟเบอร์ด้วยครับ
มีไฟเบอร์แล้วก็แข็งเร็วก็ช่วยให้เพิ่มความแข็งแรง บริเวณที่อยู่ด้านรอบนะ นี้ทรายก็เริ่มมา เดี๋ยวว่าทรายลงมาหน่อยก็ต้องเอารถเข้าไปเกลี่ยรถแบ็คโฮใช่ไหม
ใช่ครับแบ็คโฮแล้วก็
รถ บดรถแบ็คโฮ
รถดำ
แต่นี่ต้องเอาตรงนี้ให้แน่นก่อน เพราะมันยังมีโพรงอยู่บริเวณข้างๆท่อประปานี้พอลงไปสำรวจลงไปเองเลยไหมเนี่ย เห็นเลยเห็นมีอาจจะมีโพรงอยู่บ้างนะ
ใช่ครับ
ก็มันก็ไปอย่างรอบคอบครับแล้วก็ ท่านผู้ช่วยเป็นไง สบายดีนะท่านผู้ช่วยผู้ว่ามาตลอดเข้มแข็งมากเรียบร้อยดีนะ
เรียบร้อยดีครับ
โอเค
พยายามให้เป็นไปตามแผนครับ
ครับก็มีการทำด้านในไปแล้ว เสริมความแข็งแรงด้านในอุโมงค์นะ วันนี้ฝนเป็นไง มีพยากรณ์ไหมเนี่ย อาจารย์ทะเลเป็นไงบ้าง
ก็ผมก็เพิ่งเข้ามา
นะอาจารย์ก็
ก็มาดูความคืบหน้าว่า ไปถึงไหนแล้ว
ครับช่วยกันนะ
จะได้ดูว่าแล้วบอกว่า ตอนนี้เวลามีใครถามจะได้ทราบว่าไปถึงไหนแล้วล่ะ
ครับครับ เขาก็มีผู้เชี่ยวชาญของทางบริษัทกับทางรฟมคุยกันอยู่ เจ้าที่กทมก็ช่วยประสานงานเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะ เฮ้ย เครนมันแกว่งยังเว้ย ลมแรงเลยนะเนี่ย ส่วนในความคืบหน้าของคนที่มาทำกราฟฟิตี้ก็มีความคืบหน้าอยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีการแถลงข่าว คนเนี่ยพ่นสีเดี๋ยวตำรวจเขามีความคืบหน้าพอสมควรก็ไล่กล้องทีวีไป หลายกล้องเลย คิดว่าจะมีข่าวดีให้พวกเราได้ยินกันก็เผื่อพรุ่งนี้น่าจะแจ้งข่าวให้ทราบได้นะ สถานการณ์ก็ไม่มีอะไรครับก็ไปตาม กระบวนการนะอาจจะต้องมีเปลี่ยนแผนนิดนึงคือมาอุด รูตรงนี้หน่อยนึงแต่ว่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคงทำเรื่องทรายต่อ เรื่องทรายครับผมเรื่องการจราจรเป็นไงบ้างเมื่อเช้า เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับ
ไม่ได้ติดขัดมาก
ไม่ติดขัดครับ
ทรายมาเส้นไหนนะ
ได้มาส่วนใหญ่
สามเสนเหรอ
เราต้องเข้าจากราชวิถีครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่กลาง
โอเค ก็มีจราจรเรียบร้อย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
โอเคก็หลีกเลี่ยงการจราจรหน่อย
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ก็น่าจะเยอะอีกนั้นน่าจะเป็นร้อยๆคันนะครับ โอเคนะก็ให้พวกเราดูหน้างานมีอะไรก็ทุกคนก็ทำหน้าที่เต็มที่นะโอเค ครับ
ข้างในก็เต็มหมดแล้ว
ไปเดี๋ยวมีอะไรก็จะแจ้งอีกทีนะครับ ส่วนเรื่องไอ้ กราฟฟิตี้ก็อย่างที่บอกว่าน่าจะมีความคืบหน้าพรุ่งนี้เดี๋ยวแจ้งรายงานให้อีกทีหนึ่ง ของเราเรียบร้อยดีไหมทุกคน พี่ใหญ่คนดีสีสันลงไปไหมวันนี้
ครับลงไปกับพี่ทรงวุฒิครับก็ไปเจอโพรงเนี่ยแหละครับ
ไปดูรายละเอียด โอเคก็เดี๋ยวอัดให้เต็มก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคดีแล้วดูให้เรียบร้อย
ครับ
ขอบคุณมากแล้วใครเป็นประชาสีเมื่อกี้ พวกเราป่ะ
ทีม survey ครับ
เป็นทีม survey ครับจะไปหา
แล้วก็
ช่วยกันดูเรื่อง safety นะ
ที่ไทย ลงไปกับทีมเราครับไป save ด้านล่าง
โอเค เสียประมาทนะ
ครับผม
ถ้าฝนมาเอาไงเนี่ย นะฝนมาก็ต้องระวังรูนี้นะ
ก็
อาจจะต้องไปกันไม่ให้น้ำลงไปรู
ได้ครับ
แต่ปั๊มอะไรก็พร้อม
พร้อมครับ
นะ โอเค อ่ะประมาณนี้นะคงไม่มีอะไรมากก็เป็นทำไปตามขั้นตอนต่างๆ เรื่องทำต่อไงก็คงต้องให้ทางรฟม.ผู้รับเหมาเป็นผู้ดำเนินการเนาะเราก็คงเป็นคงมีความ เชี่ยวชาญในการดำเนินการอยู่แหละ แล้วเราก็เคยเกิดปัญหาอย่างนี้มาที่อุโมงค์บึงหนองบอนเหมือนกันนะของกทมเองคล้ายๆกันตอนนี้ก็ทำซ่อมไปเกือบเสร็จแล้วครับก็ต้องมีกระบวนการอยู่ ใช่วันนี้ก็มีเมฆครึ้มๆนะ เดี๋ยวต้องดูว่าจะกันลงบ่อยังไงอาจจะต้องอะไรมาเรียงไม่ให้น้ำมันไหลเข้าไปในบ่อเนาะไม่รู้อ่ะ โอเคครับประมาณนี้วันนี้สั้นๆนะก็อัปเดตสถานการณ์ว่าไม่มีอะไรก็ดำเนินการตามแผนแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนขั้นตอนนิดนึงคือมีการเทคอนกรีตเพิ่มไปในรูที่ยังมีช่องว่างอยู่ท่านผู้ช่วยผู้ว่าก็มากำกับตลอด นะทุกหน่วยงานครับ โอเคประมาณนี้นะครับขอบคุณมาก